คนวันอาทิตย์นะคะเทพประจำตัวก็จะมีพระศิวะ หรือพระแม่อุมาเวลาดุดุน่ากลัวมากอย่าไปมีเรื่องมีราวคนวันนี้ค่ะคนวันนี้บ้าบอคอแตกมากทั้งเจ็ดวัน คนวันนี้คือ number one ในศัตรูคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกใบนี้ค่ะ คนวันอาทิตย์มีความใจร้อนหัวดื้อดื้อรั้นเวลาโมโหนี่ไม่มีใครห้ามเขาอยู่เลยแล้วเป็นคนที่แบบมีความแบบเจ้าแม่เจ้าพ่อบุกเบิกในเรื่องของการมีอำนาจในการแบบมีเรื่องอ่ะ อย่าไปมีเรื่องมีราวคนวันนี้เด็ดขาด คนนี้บ้าบ้าสุดชีวิต อดทนอดทนก็นิดนึงแต่ถ้าบ้าบ้าสุดเลย เอาเขาไม่อยู่แน่นอนอย่าไปยุ่งกับเขา นะถ้าอยากให้เขาอารมณ์ดีทำดีประจบประแจงเขาดีกว่าและเดี๋ยวอารมณ์ร้อนของเขาจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงเองแต่อย่าไปกดดันเขาอย่าไปหาเรื่องเขา แล้วคนวันนี้นะคะเกิดมาเพื่อแบบแบกภาระคนอื่น คุณสังเกตไหมว่าคุณชอบช่วยเหลือคนอื่นเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเอง จริงๆอ่ะปัญหาของคนอื่นทั้งนั้นเอามาเป็นภาระของตัวเองรักเพื่อนรักฝูงรักจริงๆมีความจริงใจจริงใจมากๆแล้วคุณอ่ะเป็นดาวตัวแทนของดารานักแสดงด้วยนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเพราะว่าหน้าตาของคุณที่มันโดดเด่นที่มันมีเสน่ห์เพลวๆไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องแล้วคุณยังเป็นดาวตัวแทนของพระมหากษัตริย์หรือคนที่เป็นนักธุรกิจออนไลน์อสังหาริมทรัพย์นะทำธุรกิจพวกอสังหาริมทรัพย์ส่งเสริมดวงคุณดีมาก อืมแล้วเน้นทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะหรือเอาเทียนไปถวายวัดเน้นเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตอ่ะเออทำบุญเกี่ยวกับการแบบ จุดเทียนหรือการแบบนำเทียนไปถวายนะหรือเอาหลอดไฟไปถวายอะไรแบบเนี้ยจะดีมาก ส่งเสริมคุณดีมากๆคุณอ่ะมาเพื่อให้แสงสว่างกับชาวบงชาวบ้านนะ ให้แสงสว่างกับคนอื่นแล้วถ้าคุณมีแฟนโหคุณจะดูแลคนรักดีมากดุจเจ้าชาย ถ้าเป็นภรรยานะคะ ดูแลดีอะสามีคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ยกเว้นงานบ้าน ไม่ค่อยชอบงานบ้าน <laughs> เพราะนิสัยเขาจะเหมือนผู้ชาย เน้นงานนอกบ้านเน้นงานหาเงิน นะงานในบ้านไม่ค่อยเก่ง ถ้างานในบ้านแม่บ้านแม่เรือนต้องยกให้คนวันจันทร์คนวันจันทร์ทำงานเก่งค่ะ แม่บ้านแม่เรือนดีมากแต่อย่าไปคาดหวังคนวันอาทิตย์ค่ะเขาจะเน้นการหาเงิน เน้นการแบบซื้อนั่นซื้อนี่ไหมคนรักนั่นคือการดูแล take care ในความหมายของเขา ไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนแน่นอนนิสัยห้าวง่าวเหมือนเหมือนผู้ชายอ่ะห้าวมากเนื่องจากเป็นคนที่แบบต้องแบบทำงานเลี้ยงดูตัวเองตั้งแต่เล็กอ่ะเออเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบมีความร่ำรวยเหมือนชาวบงชาวบ้านที่มีพ่อแม่ดูแล take care ดูแลเขาอ่ะดีอ่ะเขาต้องสร้างทุกอย่างมาเพื่อตัวเขาเอง เขาเลยมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ชายอยู่ในตัวเองสูงปี๊ด และมีเพื่อนผู้ชายเยอะมากชาววันนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะเพื่อนผู้ชายเยอะ และถ้ามีเพื่อนผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณมีเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงของคุณต้องมีอะไรคล้ายๆคลึงกับคุณถึงจะไปกับคุณได้ แล้วคุณเนี่ยยังเป็นดาวตัวแทนของราศีสิงห์ มีความสง่าราศีชอบจริงๆนะสีแดงถ้าเป็นผู้หญิงนะชุดแดงเล็บสีแดงอะไรที่มันแดงแป๊ดๆฉันชอบ ฉันชอบลิปสติกสีแดงโอ้ถ้าฉันแบบว่าไม่อายชาวบ้านชาวช่องนะฉันจะทาลิปเอาไว้แม่งแดงไปเลยทุกวันทั้งเจ็ดวัน ชอบแต่ว่าเป็นคนที่แบบต้องรักษาภาพพจน์เอาไว้ไม่ได้ไม่ได้จะทำแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวคนก็จะขำขัน <laughs> เป็นคนที่มีอีโก้นะ แล้วคุณอ่ะมีมุมตลกนะ ตรงที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อยากเอาอะไรนะ คุณพร้อมประจบประแจง คุณพร้อมแบบว่าเออกูยอมก็ได้เพื่อได้สิ่งนี้ช่างมัน <laughs> จะแบบว่าเสียสีช่างมันแต่ถ้าแลกมาเพื่อสิ่งนี้คือเป็นหัวนักธุรกิจอ่ะคิดเงินคิดทองตลอดเวลาทำมาค้าขายเก่งมาก หน้าตาก็ดีมีมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอีกแล้วจิตใจมีความเป็นนักเลงกล้าได้กล้าเสียเออใจถึง เออเป็นคนพูดจาตรงๆแรงๆเพราะเป็นคน hardcore เป็นคนมีความจริงใจไงนิสัยเป็นผู้ชายบอกเลยตอแหลเป็น ตอแหลเฉพาะเวลาสิ่งที่ต้องการเท่านั้น เออเขาอยากได้แล้วเขาจะเริ่มตอแหลแล้วเออเริ่มแล้ว <laughs> แล้วคุณก็ตามเขาไม่ทันหรอก เพราะเขาจะพูดแล้วคุณก็ เคลิ้มไปตามเขาเรียบร้อย อืมและชาวกองนี้นะคะเป็นคนที่ชอบแบบว่ามีเรื่องราวดีๆอ่ะเป็นคนโชคดีนะมีดึงดูดเรื่องราวดีเข้ามาการเงินการทองไม่เคยขาดเลยคนนั้นคนนี้เข้ามาด้วยความเสน่หามีคน support มีคนสนับสนุนคุณอยู่ตลอดเลยนะบริวารคุณดีค่ะ อืมแล้วคุณเวลาบ้าอะไรคุณจะบ้าหนักเลย คลั่งเยอะมากถ้าชอบดาราแสดงเหมือนกันชอบอยู่นะถ้าชอบเพลงลูกทุ่งนะคุณเปิดไปแล้วยี่สิบวัน เปิดเพลงเดิมนั้นอะร้องไปแล้วยี่สิบวัน คลั่งอะไรแบบคลั่งมากถ้าชอบอะไรสิ่งหนึ่งเนี่ยจะชอบอยู่แบบนั้นแหละ ไม่มีใครมาห้ามคุณได้ด้วยชอบร้องทั้งวี่ทั้งวัน เพลงเดียวร้องได้ทั้งวัน ชอบจริงดนตรงดนตรีเนี่ยเป็นไรไม่รู้ชอบฟังเพลงเพลงเปิดเทือนท่องเปิดได้ฟังทั้งหมู่บ้าน คุณไม่สนใจ <laughs> ว่าฉันกำลังมีความสุขอยู่ <laughs> ใครจะเอาขวดมาปาว่าเฮ้ยเพลงมันดังไปไหมคุณไม่สนใจ คุณเป็นคนแบบนี้ และนี่คือลักษณะคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดวงดาวตัวแทนของดารานักแสดงดวงมีชื่อเสียงนะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยค่ะแล้วคนวันอาทิตย์คะมาเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตากับแม่หมอเพราะคุณชอบสายเสน่ห์คุณชอบทำมาค้าขายคุณชอบเรื่องการเงินจุดเทียนเสน่ห์กับแม่หมอได้เลยนะคะแม่หมอมีการจุดเทียนเสน่ห์รอบถัดไปวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้นะคะจุดเทียนเสน่ห์ช่วยเรื่องเปิดดวงเสน่ห์น้ำเมตตาแล้วก็มีการผูกดวงคนรักนะคะเปิดเอ่อผูกดวงในเรื่องของเอาชื่อของเราคนรักมาผูกดวงด้วยกันนะคะมีความเชื่อว่าจะทำให้ความรักรักกันกลมเกลียวจากที่เราเขาทะเลาะมีปัญหากันก็จะทำให้ปัญหาลดลงกลับมาหวานขึ้นลดความใจร้อนแล้วก็อยู่นานๆโดยไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางนั่นคือจุดเทียนคู่ จุดเทียนเสน่ห์จุดคนเดียวสี่เก้าเก้าราคาหลักร้อยถูกมากจุดเทียนคู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือคุณต้องการเน้นอำนาจเพราะคุณเป็นคนบ้าเงินเน้นธุรกิจต้องเทียนราหูค่ะเทียนราหูเน้นอำนาจบารมีเน้นความร่ำรวยเน้นโภคทรัพย์ราคาหกเก้าเก้าหรือคุณต้องการครอบคลุมทั้งจักรวาลชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองหลั่งไหลเมตตามหานิยมเสน่ห์เพลวพราวพูดอะไรก็คนก็เคลิ้มซื้อสินค้าคุณเอาไปเจรจาขายทงขายที่ขายทางก็ให้สำเร็จราบรื่นด้วยดีต้องเทียนนพเก้าค่ะครอบคลุมทั้งจักรวาลหากว่าคุณสนใจอยากจุดเทียนเสน่ห์อยากจุดเทียนราหูนพเก้าอะไรพวกเนี้ยสามารถติดต่อนะคะจองเทียนกับแม่หมอได้เลยก่อนที่แม่หมอจะปิดการจองนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คนวันอาทิตย์นะคะสุขสมหวังกับคำทำนายแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะกับคำทำนายที่แม่หมอทำนายไปนะคะ